คันนี้ครับราคาเรานำเสนอขายอยู่ที่ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับกับเลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรครับซึ่งก็ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบหนึ่งล้านบาทเลยเพราะว่าตอนป้ายแดงเขาก็เกือบสามล้านนะคันนี้
Yo, it's a war zone, homie.
สวัสดีครับ พบกับผมกัปตันแมชคาร์ครับ รถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้เราอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับ C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์หก ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ คันนี้เน้นย้ำนะครับ เป็น AMG Dynamic นะครับผมตัว Dynamic ของ สองศูนย์หก เนี่ย จะได้เรื่องของออปชันนะครับ ที่มากกว่าตัว AMG Line นะครับ รวมไปถึงตัว AMG ทั่วไปนะครับ ตรงที่ว่าในโฉม สองศูนย์หก เนี่ยเขายังมีตัว Panoramic Sunroof ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ออปชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Burmester นะครับผมก็จะอยู่ใน AMG Dynamic คันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนในเรื่องของการรีวิวแบบฉบับเต็มนะครับผมเมื่อ สอง เดือนที่แล้วนะครับเราเคยทำคลิปของตัว สองศูนย์หก ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูย้อนหลังนะครับของคลิปตัวนั้นได้เลย เพราะว่าคลิปตัวนั้นเนี่ยทางผมเนี่ยตั้งใจทำรีวิวแบบเจาะลึกละเอียดเลย เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราเพิ่งได้มา น่าจะคันแรกของการรีวิวในโฉม สองศูนย์หก นะครับผมเลยแนะนำว่าถ้าอยากไปดูแบบเต็มๆเจาะลึกทั้ง detail ฟังก์ชันการใช้งานนะครับฟังก์ชันเรื่องของการนั่งตำแหน่งต่างๆนะครับผมไปคลิปนั้นดีกว่าคลิปนั้นนี่คือเจาะเต็มแน่นอนส่วนคลิปนี้เดี๋ยวผมพาชมสภาพของคันนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวพูดออปชันหลักๆไว้ให้นะครับว่าตัวนี้เขามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเพราะว่าแน่นอนพอเป็นรถมือสองนะครับหรือว่าเป็นรถที่ออกศูนย์ป้ายแดงเนี่ยเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซล AMG Package พวกนี้ครับเป็นตระกูลรถที่เราขายดีอยู่แล้วนะครับซื้อง่ายขายคล่องรวมไปถึงคันที่เราลงคลิปเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยก็ขายไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคันนี้ครับราคาเรานำเสนอขายอยู่ที่ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับกับเลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรครับซึ่งก็ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบหนึ่งล้านบาทเลยเพราะว่าตอนป้ายแดงเขาก็เกือบสามล้านนะคันนี้มาเริ่มจากสภาพด้านนอกกันดีกว่าครับสภาพด้านนอกเนี่ยต้องบอกว่าสภาพสีของคันนี้นะครับตีไปเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสภาพสวยมากๆพร้อมใช้งานนะครับด้วยปีเขาด้วยครับปีแค่ สองพันยี่สิบสอง นะครับรถผ่านมาแค่สองปีเนี่ยแน่นอนเรื่องของสภาพโดยรวมอ่ะสวยอยู่แล้วจะมีตำหนินิดนึงครับของคันนี้นะครับคือที่ล้อแม็กครับล้อหลังขวานะครับผมจะมีรอยเบียดฟุตบาทมานิดนึงแต่ว่าเบียดไม่เยอะนะครับเบียดนิดเดียวเองซึ่งการทำสีของล้อแม็กเรารู้กันอยู่แล้วนะครับไม่มีผลกับการใช้งานเลยแล้วก็การเก็บสีของล้อแม็กเนี่ยเก็บง่ายแป๊บเดียวครับเดี๋ยวพี่ๆที่สนใจนะครับเราทำการเก็บรอยตรงนี้ให้นะครับอยากให้เห็นสภาพเรียวๆที่รถเพิ่งเข้ามาก่อนนะครับว่าสภาพสดขนาดไหนส่วนภายในครับสภาพเหมือนป้ายแดงเลยครับผมก็เป็นภายในที่โทนดำนะครับดำกิ๊บๆเลยคือทุกอย่างไม่มีร่องรอยการใช้งานแม้แต่นิดเดียวเลยตัวเบาะนะครับไม่มีรอยย่นของตัวเบาะนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีเฟดเปลี่ยนสีนะครับรวมไปถึงนี่ตรงกลางนะครับคล้ายๆคันที่แล้วเลยคือตัวตัว black gloss เขาเนี่ยที่เป็นสีดำ piano black นะครับตัวนี้ขึ้นขนแมวง่ายอยู่แล้วแต่ว่าทางเจ้าของเดิมนะครับมีการ wrap ใสครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะก็คือ protect อะไรมาให้หมดแล้วในส่วนของชิ้นส่วนที่จะเกิดรอยได้ง่ายๆนะครับ พี่ๆที่ซื้อคันนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยสบายใจได้นะครับได้สภาพเหมือนออกป้ายแดงเลยครับในส่วนของออปชันด้านในนะครับก็เรามาดูกันเลยผมจะพูดจุดหลักๆให้นะก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอนะครับเป็นหน้าไมล์แบบ Full Digital นะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับหน้าจอ center ตรงกลางแบบตั้งตรงลงมาเนี่ย สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับกล้องถอยหลังนะครับแสดงผลอยู่ที่หน้าจอตัวนี้เลยตัวโหมด Dynamic นะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ โหมดนะครับมี Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีตัว Fingerprint นะครับก็คือตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับผมเพื่อจดจำโปรไฟล์ของผู้ขับขี่นะครับเขาก็จะตั้งค่าต่างๆให้นะครับตัวพวงมาลัยปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทางนะครับได้ทรง เอ เอ็ม จี ท้ายตัดหุ้มด้วยหนัง Nappa นะครับ Cruise Control Speed Limit มีให้ครบครับเครื่องเสียงได้ Burmester นะครับผมไฟ Ambienlight รอบคันนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีได้ทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีครับแล้วก็หลังคาครับนี่มีมาให้ใน เอ เอ็ม จี Dynamic เท่านั้นนะครับก็เป็นหลังคาเปิดปิดไฟฟ้านะครับเป็น panoramic นะครับไปถึงด้านหลังเลย step แรกเป็นม่าน step ที่สองเป็นตัวหลังคาไฟฟ้าเขานะครับสภาพโดยรวมเรื่องของการทำงานของระบบไฟต่างๆนะครับคันนี้ใช้งานได้ทุกจุดเลยคือพี่ๆที่สนใจนะครับถ้าซื้อสดเนี่ยสามารถมาซื้อแล้วก็ขับกลับบ้านได้ทันทีนะครับรถพร้อมโอนเล่มอยู่ที่เราเลยหรือจะจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์ที่รอผลไม่นานเลยนะครับถ้าประวัติดีเนี่ยเซ็นเช้าเย็นรู้ผลรับรถได้เลยหรือพี่ๆที่มีบัตรเครดิตใช้งานมาเกินหนึ่งปีนะครับผมใช้งานบัตรเครดิตอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอันเนี้ยหลังจากทำแอปหรือเซ็นนะครับรอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับขับรถกลับบ้านได้เลยคันนี้ก็ประวัติดีดาวศูนย์บาทผ่อนแค่ประมาณเดือนละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยเน้นย้ำนะค่างวดผ่อนเมื่อกี้ที่ผมแจ้งไป สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยดาวศูนย์บาทนะครับคือไม่ต้องใช้เงินดาวเลยครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้นะครับหรือว่ามองหา ดับเบิลยู สอง ศูนย์ หก อยู่พอดีเนี่ยผมแนะนำครับให้รีบเข้ามาได้เลยนะครับรีบมาจับจองนะครับเพราะว่าทางร้านเราต้องขออนุญาตนะครับให้สิทธิ์ลูกค้าที่วางมัดจำก่อนนะครับผมคันนี้แน่นอนนะครับเป็นรถแรครับมาเร็วไปเร็วแน่นอนราคานี้นะครับ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับถูกและดีแน่นอนนะครับตัวโครงสร้างของตัวรถเรารับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับระบุลงในสัญญาขายชัดเจนนะครับรวมไปถึงพี่ๆที่มีรถเก่าอยากจะ turn นะครับสามารถส่งรถ turn นะครับมาประเมินราคากับเราเบื้องต้นได้เลยนะครับตามช่องทางติดต่อที่ผมขึ้นไว้ที่ล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับมีทั้งหมดสามช่องทางนะครับสะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นนะครับรวมไปถึงถ้าสองศูนย์หกยังไม่ถูกใจดูเป็นรุ่นอื่นๆนะครับเข้าไปเยี่ยมชมที่เพจของเราได้เลยนะครับ Match Car นะครับผมเรามีรถให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบคันเลยนะครับทั้ง Benz บี เอ็ม Porsche นะครับรวมไปถึงรถญี่ปุ่นนะครับ Honda Accord Toyota Camry นะครับรุ่นใหม่ๆเรามีพร้อมเสิร์ฟพร้อมให้พี่ๆได้เลือกชมทุกแบบทุกคันแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบแบบเร็วๆเพียงเท่านี้เลยเพราะว่าพี่ๆที่อยากจะดูสเปคแบบจัดเต็มนะครับแบบเจาะลึกนะครับเดี๋ยวจบคลิปปุ๊บนี่เดี๋ยวจะเด้งอยู่ที่ท้ายคลิปเลยก็จะเป็นตัวลิงก์ของตัวที่เรารีวิวฉบับเต็มของสองศูนย์หกไปนะครับก็คลิกไปดูได้เลยแบบละเอียดนะครับไปดู ออปชั่นไปดูสเปคแบบลึกๆจากคลิปวิดีโอนั้นได้เลยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ